ฉันไปตรวจมาแล้วว่าฉันไม่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีจ้า คือเราอะดูโซเชียลจนเราอะคิดวิตกกังวล เสพโซเชียลมากเกินไป แล้วเขาก็ยิ่งบอกว่าใครที่เกิดก่อนพ.ศ. 35 ควรที่จะไปตรวจแล้วก็ฉีดวัคซีนตับอักเสบบีนะคะ แต่ฉันจะบอกว่าฉันรอดพ้นนะคะ ฉันไม่เป็น เพราะว่าฉันไปตรวจมาแล้วว่าฉันไม่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีจ้า คือเราอะดูโซเชียลจนเราอะคิดวิตกกังวล เสพโซเชียลมากเกินไป แล้วเขาก็ยิ่งบอกว่าใครที่เกิดก่อนพ.ศ. 35 ควรที่จะไปตรวจแล้วก็ฉีดวัคซีนตึ๊ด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 ดูทุกวัน คือถ้าดูคลิปหนึ่งแล้วมันก็จะลอยมาเรื่อยถูกต้องไหม AI มันจับว่าเราดูอะไรไป ลอยมาเรื่อยแม่งกูก็ดูคลิปหลายๆอันไป จนกูคิดเยอะคิดมากคิดไม่จนแบบวันนี้พ่อมีนัดไปตรวจร่างกายพอดีนะคะหมอนัด4 เดือน 6 เดือนนัดทีฉันก็นั่งคิดไปขับรถไปคิดไปจะตรวจดีไม่ตรวจดีนะคิดไปถึงโรงพยาบาลก็ทำเรื่องของพ่อเสร็จตึ๊ดๆพ่อก็รอเจาะเลือดฉันก็ยังนั่งรอเพื่อนพ่ออยู่เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาพี่พยาบาลตอนเช้าก็ยังไม่ค่อยมีคนบอกเลยว่าฉันออกจากบ้านแต่ตี 5ไปถึงโรงพยาบาลก่อนตี 5 ครึ่งนะคะก็ยังไม่ค่อยมีพี่พยาบาลมาประจำจุดต่างๆเท่าไหร่ถามใครล่ะไม่มีคนให้ถามนี่รอเวลาจ้ะก็รอจน6 โมง 6 โมงครึ่งประมาณเนี้ยก็เริ่มมีพี่พยาบาลมาก็เลยไปถามขอถามหน่อยค่ะถ้าอยากจะตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีที่เนี่ยสามารถทำได้ไหมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาบอกว่าอ๋อค่าใช้จ่ายพี่ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปทำข้างในแต่เนี่ยหนูไปนั่งรอห้องนี้นะห้องซักประวัติตึ๊ดๆแล้วหนูต้องมาสแกนว่าเรามาไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวห้องนี้จบทีเดียวเลยอ่ะก็ไปนั่งรอฉันก็เป็นคนแรกอยู่ในห้องนั้นฉันก็นั่งรอไปจ้ะฉันก็โทรหาพ่อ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 หาหมอไปนะเดี๋ยวหนูจะตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีอยากตรวจนี่เขาต้องการตัวเองคือดูโซเชียลมากเกินไปจนแบบกูจะบ้าตายลอยมาตลอดจนกูพะวงกูเป็นหรือเปล่าวะกูเป็นหรือเปล่าวะคิดอยู่งั้นแหละตรวจให้แม่งแล้วรอบไหนก็ตรวจอันนี้บอกก่อนนะว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐนะคะนุชอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะมหาชัยนะคะนุชไปตรวจที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะมีค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าอะไรเพราะเรายังไม่เป็นเราอยากตรวจเราอยากตรวจเองทั้งที่เราไม่เป็นเราไม่มีเชื้อไม่มีเลยไม่มีอาการอะไรเลยเราอยากตรวจเสียตังค่ะแต่ไม่ได้แพงมากนะคะประมาณนี้แต่ไม่เกินนี้นะค่าตรวจแล้วก็เจาะเลือดเจาะเลือดนี้นะไม่ใช่จิ้มนิ้วนะเจาะเลือดนี้นะคะเพราะว่าเขาใช้เลือดปริมาณเยอะนิดนึงนะคะก็จะเป็นเจาะเลือดแล้วก็ตรวจประมาณนี้ไม่เกินนี้นะอ่ะก็เสียตังค์เองค่ะเสียเงินเองค่ะก็ถามเขาว่าใช้สิทธิ์30 บาทไม่ได้หรอคะเขาบอกอ๋อไม่ได้อันนี้ไม่ได้รวมในกลุ่มนั้นอ่ะโอเคไม่ได้จ่ายเองเขาบอกว่าไม่ได้แพงมากไม่ใช่หลักพันก็อ๋อโอเคค่ะก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็นั่งรอคราวนี้ได้แล้วก็ไปห้องอีกห้องนึงที่ซักประวัติอีกที่หนึ่งที่จะอยู่หน้าห้องที่ต้องรอพบหมอแหละก็ยื่นใบให้เขาเขาก็จะซักประวัติอันนี้หน่อยโชคดีที่เราเจอเพื่อนเพื่อนก็เอ้ามาทำไมอ่ะกูดูโซเชียลมากเกินไปกูเลยอยากมาดูว่ากูมีไวรัสตับอักเสบบีในตัวกูหรือยัง <laughs> เพื่อนบอกอะไรก็แบบโอเคก็ตรวจก็นั่นแหละก็นั่งรอก็หมอลงมากว่าจะได้ตรวจนะ10 โมงนะคะคิดดูว่าฉันไปแต่เช้าหมอลงมาตรวจ10 โมงฉันก็กินข้าวได้ไหมอะไรได้ไหมอ่ะก็กินข้าวกินนมอะไรก็ว่าไปฉันก็เดินไปหาพ่อมั่งแล้วก็นั่งรอเวลาจนใกล้ๆถึงเวลานะคะก็พบหมอหมอก็ถามว่าทำไมถึงอยากตรวจ ทำไมถึงอยากตรวจก็บอกว่าดูโซเชียลแต่หมอคนที่ตรวจหมอคนที่จะให้เราไปฉีดอ่ะเขาไม่ได้พูดอะไรเยอะนะแบบก็ดูโซเชียลเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากตรวจใช่ไหมบอกใช่แล้วอยากดูได้ไหมว่าถ้าเป็นแล้วมีเชื้ออะไรอีกอะไรเงี้ยแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายแยกนะเขาก็พูดนะมันก็จะมีค่าตรวจจ่ายแยกค่าดูว่าเราติดเชื้อตัวไหนบ้างจ่ายแยกนะคะแล้วก็ค่าวัคซีนก็คือฉีดแยกอีกนะ แล้วก็ไอ้ดูว่าเรามีภูมิคุ้มกันหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องจ่ายแยกนะแยกหมดนะไม่รวมเป็นแบบเบ็ดเสร็จนะแยกแยกไว้นะคะคราวนี้เรามองว่า อยากตรวจค่ะแต่ไม่อยากรู้ว่าตัวเองมีภูมิหรือไม่มีภูมิหรือตัวเองติดแล้วติดเชื้ออะไรไม่ได้อยากรู้แต่อยาก จะตรวจแล้วก็ฉีดคุ้มกันไปเลย ก็เลยเสีย2อย่างเสียค่าตรวจค่าเจาะเลือดอันนั้นคืออันแรกแล้วแล้วก็มาเสียค่าวัคซีนเข็มแรกอันนี้คือ ฉีดเข็มแรกก็คือจ่ายเข็มเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปฉีดเข็มที่2ก็จ่ายวันนั้นเข็มที่3ก็จ่ายวันนั้นนะคะก็ประมาณนี้จ่ายแยกจ่ายแยกไปนะคะก็วันนี้ก็เลยฉีดเข็มหนึ่งด้วยก็คือก่อนที่จะฉีดอ่ะเขาก็ให้เราไปเจาะเลือดใช่ไหมแล้วก็ต้องนั่งรอเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะเราก็นั่งรอไปพอผลเลือดมาใช่ไหมเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคผลเลือดเราอ่ะปกตินะไม่ได้มีเชื้อไม่ได้มีภาวะติดเชื้อ H อะไรนะไม่ได้มีภาวะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B ก็คือปลอดภัยหายห่วงไม่ได้เป็นก็คือไม่ได้เป็นหมอเลยถามว่าถามต่อว่าแล้วอยากจะฉีดไหมยังอยากจะฉีดอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยบอก ฉีดไปเถอะค่ะฉีดป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าสมัยเนี้ยคนมันเป็นมะเร็งกันเยอะเนาะเรามองว่าสมัยเนี้ยมันเป็นมะเร็งกันง่ายมากขึ้นเราก็เลยฉีดดีกว่าค่ะเป็นไม่เป็นช่างมันไม่ได้สนใจแล้วก็ราคามันไม่ได้แรงมากนะคะก็เลยฉีดค่ะขอฉีดแล้วกันหมอเลยว่าอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ฉีดไปเข็มนึงก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพยาบาลข้างหน้าห้องเขาจะนัดวันให้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาวันไหนอีกก็มาให้ตรงกับวันนัดหรือเข็มที่2ที่3อ่ะไม่มาฉีดที่โรงพยาบาลก็ได้ไปฉีดที่คลินิกก็ได้คลินิกก็สามารถฉีดได้เหมือนกันอ่ะแล้วก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะเข้าพบหมอฉันก็นั่งรอหมอนานใช่ไหมฉันก็เลยโทรไปที่สาธารณสุขเราอยู่ตำบลโคกขามนะเราอยู่ตำบลโคกขามสหกรณ์ใช่ไหมเราก็เลยโทรไปที่สาธารณสุขของตำบลโคกขามสามารถตรวจไวรัสตับอักเสบบีได้ไหมคะตรวจคัดกรองอะค่ะพี่บอกแป๊บนึงนะถือสายเราแป๊บนึงแล้วก็รอพี่บอกว่าอ๋อตรวจได้ค่ะเจาะปลายนิ้วแตกต่างกันนะคะถ้าสาธารณสุขที่เราอยู่ในตำบลนั้นที่เรามีสิทธิ์บัตร30 บาทอะถ้าจะไป อนามัยอะเรียกว่าอนามัยสาธารณสุขอะเจาะปลายนิ้วนะคะอันนี้เสียตังค์หรือเปล่าหรือไม่เสียตังค์นุชไม่แน่ใจว่านุชไม่ได้ถามละเอียดนะแต่คือเจาะได้แล้วนุชเลยถามต่อว่าแล้วมีฉีดวัคซีนด้วยไหมคะเขาบอกว่าอ๋อที่นี่ไม่มีฉีดนะคะฉีดต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลอ่ะเราก็อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะอันนี้คือที่สาธารณสุขสามารถตรวจได้เหมือนกันแต่จะตรวจแตกต่างกับโรงพยาบาลนะสาธารณสุขเจาะปลายนิ้วแต่นุชไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นที่ปลายนิ้วทุกที่หรือเปล่าเพราะเราไม่ถามละเอียดเนาะเพราะเราตรวจที่โรงพยาบาลเท่าไงเราแค่นั่งรอเวลา เจาะปลายนิ้วนะคะแล้วก็น่าจะส่งเลือดมาที่โรงพยาบาลทีนึงถ้าเลือดเราผิดปกติเขาก็น่าจะโทรมาหาเราว่าเออคุณคะตืดๆคุณเลือดตืดๆเป็นนะคะก็มาฉีดวัคซีนนะคะอะไรเงี้ยให้มาโรงพยาบาลวันนี้วันนี้เขาก็จะโทรนัดเราทีนึงแต่ถ้าเราเจาะเลือดที่นั่นส่งเลือดไปที่โรงพยาบาลแล้วผลออกมาเลือดปกติทางโรงพยาบาลจะไม่โทรหาเรานะคะเขาจะไม่โทรหาเราไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเขาโทรหาเรานั่นแหละคุณ โดนแล้ว ประมาณนี้เราก็อ่ะช่างมันก็คือเรามาเสียตังค์ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้ว ก็เรานั่งรอเวลาจน 10 โมงนะคะ เจอหมอนั่นแหละ ก็สรุปไปฉีด อ่ะเราก็ไปฉีดจ้ะเราก็ไปทำการจ่ายเงินก่อน จ่ายเงินไปเท่านี้แต่ไม่เกินเท่านี้นะจ่ายเงินไปแล้ว ก็ไปเอา วัคซีนค่ะ วัคซีนเขาจะแช่น้ำแข็งมาให้ด้วยนะ แล้วก็เราก็ต้องไปห้องที่สำหรับฉีดยา เออเขาก็จะบอกนั่นแหละว่าต้องไปห้องไหนเราก็ไปห้องที่เขาฉีดยานะคะ ก็เอาไปให้พี่พยาบาลแล้วก็ยื่นบัตรให้เขา ตึ๊ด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  อ่ะพอถึงคิวเราเราก็ถาม เอ้าทำไมถึงอยากฉีดล่ะ เป็นเหรอ หรือไง อ๋อ หนูดูโซเชียลมากค่ะ เขาก็ คนมาฉีดกันเยอะเนาะ เหมือนกับว่า เขาฉีดแล้วแบบคนมาฉีดกันเยอะ เหมือนกับดูโซเชียลกันเยอะ แล้วก็พะวงคิด แล้วก็มาฉีดกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย บอกดูโซเชียลเยอะเนาะ นี่แหละเนาะ นี่แหละเนาะ ดูโซเชียลถ่ายแล้วก็เจอถ่ายแล้วก็เจอ แล้วก็พะวงเนาะ แล้วก็กลัวกันเนาะ เนี่ยฉีดไปไม่รู้กี่ตัวแล้วร่างกายแหละถ้าเขาพูดของเขาอะไร แล้วก็ <laughs> แล้วก็ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียว บอกว่าแล้วเป็นไหมแล้วเป็นไหมสรุปเป็นยังไงอย่างเงี้ยอ๋อไม่เป็นค่ะ ก็ไม่เป็นก็ปกติดีอะไรเงี้ยแล้วทำไมยังอยากฉีดก็ฉีดป้องกันไว้ก่อน อยากฉีดป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าคนเป็นมะเร็งกันเยอะเขาก็เลยพูดว่าใช่ยุคนี้สมัยเนี้ยคนเป็นมะเร็งกันเยอะ เยอะมากอะไรเงี้ยเขาบอกแต่ก็นะสนองนี้ตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากฉีดก็ฉีดฉีดได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ฉีดแกก็ฉีดให้แกบอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเตรียมยานิดนึง อะไรก็ว่าไปก็ฉีดที่นี่ นะคะจึงนึงจึงนึงจึ๊ก เป็นคนกลัวเข็มนะแต่ก็หันหน้าหนีค่ะอยากจะทำอะไรก็ทำฉันเลยค่ะทำฉันเลยค่ะแต่ไม่ต้องบอกฉันเนาะจิ้มแล้วนะเจ็บนิดนึงนะไม่ต้องบอกค่ะเพราะฉันกลัวเข็มเลยบอกพี่ว่าขอเบาๆนะคะกลัวเจ็บ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือฉีดแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ ค่าวัคซีนนะคะค่าวัคซีนก็คือ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะมันจะมีค่าวัคซีนคิดแยกแล้วก็ค่าฉีดคิดแยกไปนะคะค่าฉีดไม่ได้แพงมากนะไม่ได้แพงมากเลยรวมแล้วอ่ะรวมวัคซีนรวมฉีดแล้วอ่ะประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ นั่นแหละ1เข็มเข็มที่2เข็มที่3ก็คือประมาณนี้ราคาประมาณนี้สำหรับโรงพยาบาลรัฐนะคะอันนี้นุชมาพูดถึงโรงพยาบาลรัฐนะคะใครที่อยากจะตรวจไวรัสตับอักเสบบี ทั้งที่แบบว่ากูไม่รู้ว่ากูเป็นไม่เป็นแล้วกูก็ดูโซเชียลมากเกินไปมนุษย์แล้วพะวงแล้วคิดหนักเกินจะเป็นบ้าค่ะ ก็เลยไปฉีดนะคะก็ประมาณนี้โรงพยาบาลรัฐสามารถฉีดได้ตรวจได้ แล้วก็คลินิกนุชว่าน่าจะตรวจได้นะแต่นุชไม่แน่ใจแต่สามารถฉีดวัคซีนที่คลินิกได้นะคะคลินิกแม่และเด็กแล้วก็คลินิกสำหรับคนตั้งครรภ์หมอบอกมานะนี่ถามหมอแล้วหมอบอกว่าฉีดได้ไปฉีดที่นั่นได้อ่ะโรงพยาบาลได้โรงพยาบาลรัฐแต่ละที่นะคะราคาไม่เท่ากันนะดูแต่ละจังหวัดของคุณด้วยโทรเช็คกับโรงพยาบาลเลยค่ะว่ามีตรวจไหมค่าตรวจเท่าไหร่ ค่าตรวจเท่าไหร่แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเรามีภูมิคุ้มกันเสียเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเราเป็นแล้วติดตัวไหนบ้างเสียเท่าไหร่แยกนะมันจะแยกนะค่าวัคซีนฉีดต่อเข็มเท่าไหร่มันจะมีคิดแยกไปนะคะก็ถามให้หมดเลยถ้าเราสงสัยหรือถ้าใครอยากจะไปฉีดโรงพยาบาลเอกชนก็โทรสอบถามได้เลยค่ะเขาจะบอกหมดแหละเธอจริงๆ โทรถามเอานะเพราะว่าอันนี้ฉันก็ถามแล้วก็ฉันก็หาในอากูมาบ้างแล้วนะคะคือถ้าอยากรู้อะไรนะคะถามในอากูได้เลยพิมพ์ไปเลยว่า โรงพยาบาลรัฐ ค่าตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบBราคาเท่าไหร่มันจะมีขึ้นให้อากูเลยราคามันจะเป็นเรทกลางๆที่เหมือนทั่วไปนะเพราะว่านุชดูมามันก็ราคาประมาณเนี้ยไม่เกินนี้นะคะก็ราคานี้จริงๆนะคะนั่นแหละก็ดูเอานะคะก็ ถามว่า ชักชวนให้ไปฉีดไหม ก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าอย่างพี่พยาบาลที่เขาฉีดให้เราอะเขาบอกอ้าว ถ้าเราไม่มีความเสี่ยงอะเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ได้แบบเป็นคนเสี่ยงขนาดนั้นที่จริงอะไม่ต้องฉีดก็ได้นะร่างกายเราก็ฉีดวัคซีนอะไรต่างเยอะแล้วน่าจะพูดถึงช่วงโควิดแหละที่ฉีดกันหลายๆเข็มนั่นแหละเหมือนกับฉีดอะไรไปมั่งนู่นนี่นั่นอะไรนะไข้หวัดยงไข้หวัดใหญ่อีกบางคนก็ฉีดถูกต้องไหมก็เหมือนกับฉีดเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ใครที่แบบไม่ได้เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราไปดูอยู่ช่องนึงเขาบอกว่า บางทีมันไม่ได้ติดในการแบบมีเพศสัมพันธ์นะมันติดจากการไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ โถปัสสาวะประมาณนั้นแหละแล้วก็ แล้วคือบางทีกูก็ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ บ้างนะไปแมคโครไปอะไรกูเข้าห้องน้ำนะเข้าปั๊มเงี้ยกูเข้านะเฮ้ยหรือกูจะเสี่ยงวะนี่แหละทำให้เราคิดหนักว่ากูเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไปกันใหญ่เลยกูเลยต้องไปตรวจไงนั่นแหละโซเชียลเสพโซเชียลมากเกินไปแล้วก็จะเป็นแบบดิฉันนั่นแหละค่ะฉันก็พะวงเกินไปทั้งที่แบบกูก็ไม่เป็นเลือดก็ปกตินะคะโอเคไม่ได้มีเชื้อไม่ได้มีอะไรนะคะปกติดีทุกอย่างก็ถือว่าสบายใจโล่งใจไปทีนึงแต่ก็คือฉีดไปเถอะ ฉีดไปเถอะ เพื่อความสบายใจแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะคะก็ใครที่แบบกลัวราคาแบบแพงไปไม่อยากจะไปโรงพยาบาลเอกชนก็ไปที่โรงพยาบาลรัฐบาลได้เลยนะคะแล้วก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้สิทธิ์บัตร30 บาทได้ประกันสังคม น่าจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจประกันสังคมนุชไม่ได้ถามอันนี้ไม่ฟันธงนะประกันสังคมนุชไม่รู้ว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ แต่อันนี้จ่ายตังก็คือราคานี้ไม่ได้แพงมากนะคะไม่ได้แพงมากก็ ถ้าใครอยากจะตรวจก็ไปตรวจค่ะแต่ถ้าใครไม่อยากตรวจก็ไม่ต้องไปตรวจ ก็สังเกตตัวเองค่ะสังเกตอาการตัวเอง แต่ก็ไม่รู้จะสังเกตยังไงถูกต้องไหมแต่ถ้าไม่สบายใจก็ไปตรวจก็ได้ ไปแจ้งว่าขอตรวจคัดกรองขอตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีหน่อยนะคะตรวจคัดกรองก่อนถ้าตรวจแล้วไม่ได้ติด ไวรัสตับอักเสบบีไม่มีเชื้อคุณไม่ต้องไปฉีดวัคซีนก็ได้นะคะแค่ให้รู้ว่าตอนนี้ร่างกายเรามันไม่ได้ติดมันไม่ได้เป็นคุณไม่ต้องไปเสียตังค์ฉีดวัคซีนก็ได้ก็สบายใจแล้วว่าฉันไม่ติดนะฉันไม่เป็นนะโอเคก็โล่งใจแล้วคุณไม่ต้องฉีดก็ได้หรือจะฉีดก็ได้แล้วแต่ถ้าใจคุณต้องการอยากจะฉีดคุณก็ฉีดแต่ถ้าคุณไม่อยากจะฉีดคุณก็ไม่ต้องฉีด เพราะว่าหมอเขาไม่ได้บังคับนะเขาไม่ได้บังคับเขาแค่จะถามเราว่าแล้วจะฉีดด้วยไหมหรือไม่ฉีดหรือยังไงหรือต้องการรู้ว่าคุณมีเชื้อหรือเปล่าคุณมีอะไรนะภูมิคุ้มกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหมอจะถามแค่นั้นอยู่ที่ว่าเราอะอยากหรือเปล่าหรือว่าไม่อยากหรือแค่อยากรู้หรือแค่อยากรู้แล้วอยากฉีดด้วยอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละตัดสินใจได้เลย อย่างสมมติอะอย่างนุชอะที่จริงอะนุชไม่ต้องฉีดก็ได้เพราะว่านุชตรวจเลือดแล้วใช่ไหมแล้วหมอบอกว่าเลือดของคุณอะไม่ติดนะไม่ได้เป็นเลือดโอเคอันเนี้ยไม่ต้องฉีดก็ได้ฉันก็จะเสียตังค์แค่การตรวจเฉยๆฉันก็คือสามารถกลับบ้านได้เลยนะคะแต่คราวนี้เราอุ้ยก็ในเมื่อตรวจแล้วก็ฉีดไปเถอะนุชมองว่าสมัยเนี้ยคนเป็นมะเร็งกันเยอะนุชก็เลยฉีดนะคะเพราะบางทีอะเราอาจจะไม่ได้สัมสอนแฟนเราอาจจะสัมสอนก็ได้หรือว่าเมื่อก่อนเราอาจจะสัมสอนเปลี่ยนแฟนมาเรื่อยตืดแฟนเราก็เปลี่ยนคนมาเรื่อยกว่าจะมาเจอเราโป๊ะปะ มาตกลงปรงใจเป็นสามีภรรยากันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะผ่านกันมาหลายคนนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าไปรับเชื้ออะไรยังไง หรือยังไงหรือไปแค่เข้าห้องน้ำเหมือนที่เขาบอกกันแค่เข้าห้องน้ำสาธารณะก็อาจจะติดเชื้อกันได้แล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้หรอกก็ไปตรวจก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สบายใจดูโซเชียลจนมากเกินไปแล้ว จะบ้าตายเงี้ยก็ไปตรวจคัดกรองค่ะ ไปตรวจหาเชื้อดูว่าเราเป็นไม่เป็น แล้วเรื่องที่จะฉีดไม่ฉีด คุณตัดสินใจเองว่าคุณจะฉีดหรือเปล่าไม่ฉีดก็ได้ ฉีดก็ได้แล้วแต่คุณอันนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มาบังคับเรานะคะ นั่นแหละ เขาแค่แบบว่า คนที่เกิดปีพศ 35 เนี่ยหลังจากนั้นอ่ะเขาจะมีเริ่มฉีดภูมิคุ้มกันมากกว่าพวกเรารุ่นเราอ่ะมันจะมีฉีดแค่ว่าอะไรนะปลูกฝีถูกต้องนะปลูกฝีสองข้างสมัยก่อนอ่ะจำได้ปะตอนเด็กอ่ะมันจะมีแค่นั้นรุ่นพวกเราอ่ะแต่รุ่นเด็กสมัยเนี้ยมันจะมีฉีดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเยอะวัคซีนเยอะกว่าพวกเราเยอะรุ่นเราอ่ะมันรุ่นคุณป้า คุณป้ารุ่นเก่าๆมันมีฉีดไม่กี่อย่างเอง เออนั่นแหละไปก็จบแล้วแต่เพียงเท่านี้ค่าใช้จ่ายก็คือตามนี้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันไปมาแล้วค่ะ ใบแรกนะคะ เจาะเลือดค่ะ ใบที่2วัคซีนเข็มแรกจ้ะเดี๋ยวฉันจะขึ้นให้นะจ๊ะว่าฉันเสียไปเท่าไหร่นะคะ นั่นแหละ ดูคลิปฉันแล้วเอาไปคิด อันนี้คือเป็นประโยชน์นะคะนุชจะไม่ได้บังคับหรือว่าเธอไปฉีดเถอะเธอต้องไปฉีดนะ เธอต้องไปตรวจคัดกรองนะนุชจะไม่พูดแบบนั้นนะคะ ให้คุณฟังในสิ่งที่นุชบอก แล้วคุณไปคิดเอาว่า คุณแค่อยากจะรู้หรืออยากจะฉีด หรือไม่สบายใจฉันดูเยอะเกินไปจนฉันแบบ จิตตกอะไรอย่างเงี้ย ฟังที่นุชบอกแล้วตัดสินใจเอานะคะ เพราะว่านุชจะไม่พูดว่าเธอต้องไปฉีดนะ เธอต้องไปตรวจนะ เธอถ้าเป็นแล้วมันจะอย่างนี้นะ ไม่ เพราะอันนี้คือนุชก็ไม่มีเชื้อแค่นั้นเอง คือเหมือนที่นุชบอกถ้าอยากรู้ก็แค่ไปตรวจคัดกรองให้มันรู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็สบายใจและไม่ต้องฉีดก็ได้นะคะ ถือซะว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เราไม่มีเชื้อเราปกติดีแค่นั้นสบายใจได้นะคะ โอเคป่ะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีสาระหรือไม่สาระหรืออีนี่พูดวนไปวกไปวนมาน่ารำคาญคลิปยาวเกินไปก็สามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มั้งนะ ก็กดหัวใจให้ได้นะคะ สามารถกดติดตามอีเจนุชมหาชัยได้นะจ๊ะ ก็ขอกำลังใจนิดนึงในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเดี๋ยวฉันจะมีนัดอีกทีหนึ่งวันที่ 20 สิงหาคม ไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ที่เขานัดไว้แล้วก็อีกเข็มนึงก็คือปีหน้าเลยเดือนอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนั่นแหละ 3 เข็ม เดือนหน้าอีกเข็มนึงเดี๋ยว ฉีดเข็มที่ 2 เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกทีนึงนะจ๊ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ คลิปนี้ก็คือจะยาวนิดนึงนะ โอเค bye bye.